สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Ride Thailand ช่องที่เราจะพาทุกคนไป รู้จักรถรุ่นใหม่ๆ ที่น่าสนใจจากทั่วโลกวันนี้ เรามีหนึ่งในรถ เอ็ม พี วี ที่เรียกได้ว่าเป็นดาวเด่นของปี สองพันยี่สิบห้า เลยก็ว่าได้รถครอบครัวที่หรูหราสะดวกสบาย และเต็มไปด้วยเทคโนโลยีล้ำสมัยมันคือ Kia Carnival คือ Kia Carnival Kia Carnival รุ่นใหม่นี้ มาพร้อมกับดีไซน์ภายนอกที่ดูโฉบเฉี่ยว และมีความเป็น SUV มากกว่ารถตู้ แบบดั้งเดิมเส้นสายรอบคันคมชัดกระจังหน้า Tiger Nose ดีไซน์ใหม่ ที่เป็นเอกลักษณ์ของ Kia ยุคปัจจุบันพร้อมไฟหน้า เลดที่ดูหรูหราและสปอร์ตมากขึ้นล้ออัลลอยด์ขนาดใหญ่ และเส้นโค้งของตัวถังทำให้ Carnival ดูบึกบึน และเส้นโค้งของตัวถังทำให้ Carnival ดูบึกบึน และและซึมซึมเมืองและโอเมสเลนและโดมเซอร์สและโรยเซนพานและและเซนเวิร์ด้านสมรรถนะเครื่องยนต์ Kia Carnival สองพันยี่สิบห้า มีให้เลือกทั้งเบนซินและดีเซล โดยในไทยคาดว่าจะมาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์ สองจุดสอง ลิตรที่ให้กำลังประมาณ สองร้อย แรงม้า และแรงบิดสูงถึง สี่ร้อยสี่สิบ นิวตันเมตร ขับเคลื่อนเลื่อนไหล เหมาะกับการเดินทางไกลหรือทางไกลหรือถ้าคุณเลือกเครื่องยนต์เบนซิน สามจุดห้า ลิตร วี หก ก็จะได้แรงม้าที่มากกว่า สองร้อยเจ็ดสิบ ตัวให้การขับขี่ที่มั่นใจไม่ว่าขับขี่ที่มั่นใจไม่ว่าขับขี่ที่มั่นใจ ไม่ว่าชงเข้ามาดูภายในการบ้างจุดขายหลักของ Carnival ก็คือห้องโดยสารครับรุ่นปี สองพันยี่สิบห้า นี้ถือว่าอัปเกรดไปอีกขั้นการจัดวางที่นั่งมีทั้งแบบเจ็ดที่นั่งและสิบเอ็ดที่นั่งแต่ที่ได้รับความนิยมมากคือแบบเจ็ดที่นั่งเพราะให้เบาะแถวสองแบบ Captain Seat ที่ปรับไฟฟ้าได้มีที่วางขาและที่วางแขนเหมือนนะและที่วางแขนเหมือนนะด้านเทคโนโลยี Carnival สองพันยี่สิบห้า จัดเต็มครับหน้าจอสัมผัสขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ระบบเสียงรอบทิศทางคุณภาพสูงชาร์จไร้สาย ยู เอส บี ครบทุกแถวที่สำคัญ คือมีระบบคุณที่สำคัญคือมีระบบผ่านสมาร์ทโฟน ไม่ว่าจะเป็นการสตาร์ทโฟน ไม่ว่าจะเป็นการสตาร์ทรถเปิดแอร์หรือเช็คตำแหน่งรถเช็คตำแหน่งรถเรือ หรือเช็คตำแหน่งรถเคลื่อนดอนลงครบงานหรือเช็คตำแหน่งรถความเรื่องความปลอดภัยที่ไม่เคยทำให้ผิดหวัง Carnival รุ่นนี้ มาพร้อมกับระบบช่วยขับขี่เต็มรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็น Adaptive Cruise Control ที่ช่วยรักษาระยะห่างจากรถคันหน้า Lane Keeping Assist ระบบกันมุมอับสายตาไปจนถึงระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติทั้งหมดนี้ทำให้ Carnival เป็นรถที่ มั่นใจได้เวลาเดินทางกับครอบเป็นรถที่มั่นใจได้เวลาเดินทางกับครอบครอบครันครอบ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 พี
ถ้าเรามองเรื่องราคา Kia Carnival สอง 2025 ในไทยคาดว่าจะเริ่มต้นประมาณ สอง ล้านต้นๆสำหรับรุ่นเริ่มต้น และไปจนถึงเกือบ สาม ล้านสำหรับรุ่นท็อปที่จัดเต็มฟีเจอร์หรูหราซึ่งถือว่าแข่งขันได้ตรงๆกับ Toyota ว่าตรงตรงกับ Toyota แต่ Carnival จะเด่นตรงที่ได้ทั้งความหรูหราความกว้างขวาง และราคาที่คุ้มค่า คุ้มค่าคุ้มค่าคันคุ้มค่า เมื่อเทียบกับคู่แข่งอย่าง Toyota Alphard แน่นอนว่า Alphard อาจจะให้ความพรีเมียมในภาพลักษณ์มากกว่า แต่ Carnival จะชนะในเรื่องความกว้างความหลากหลายของการใช้งาน และราคาที่จับต้องง่ายกว่าส่วน Hyundai Staria ก็ดูทันสมัยล้ำอนาคต Carnival ก็ยังมีความเป็น รถครอบครัวที่ขับสนุก และดูสปอร์ตมากกว่าเรียกได้ว่า ครา ครา
สรุปง่ายๆ Carnival ไม่ใช่แค่รถตู้ครอบครัวแต่มันคือ รถครอบครัวพรีเมียม ที่ทำให้ทุกการเดินทางพิเศษ ยิ่งขึ้นไม่ว่าจะเดินทางไกลไปเที่ยวหรือใช้ในชีวิตประจำวันคุณจะได้ทั้งความสบายความหรูและเทคโนโลยีล้ำสมัยครบจบในคันเดียว